สวัสดีครับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องของประสบการณ์นะครับ แบบการใช้นะครับ ใช้ไอเทมนี้ แอลกอฮอล์ดีกรีสูงแล้วก็ เบียร์นะครับ เบียร์เราไม่รู้เลยนะครับ ถ้าอ้าวเริ่มจากที่เบียร์ก่อนนะครับ เบียร์เนี่ย มันใช้สำหรับเพิ่มนะครับ เพิ่มหรือลดก็ได้ เพิ่มหรือลดก็ได้นะครับ เพิ่มกลิ่นตัว อะไรประมาณนี้ แล้วก็ลดก็ได้นะครับ จะใช้ลดก็ได้ ลดกลิ่นตัวก็ได้นะครับ ลดกลิ่นตัวนี่มันไม่ได้ใช้แบบแบบลดกลิ่นตัวโดยเฉพาะนะครับ เราต้องแบบ เราต้องมีกลิ่นตัวก่อนนะครับ กลิ่นตัวก่อนแล้วก็ reset จะไม่ถือว่าเป็นการลดกลิ่นตัวหรอกแต่เป็นการ reset นะครับ อ่า ถ้าเรามีกลิ่นตัวแบบเป็นสีเหลืองแบบนี้นะเป็นสีเหลืองแบบนี้ แล้วเรามาถึงบ้านเราเราก็ต้องไปกินน้ำนะครับ ตามวิธีปกติแล้วบางคนนะครับ ก็จะไปกินน้ำประมาณนี้ ก็จะไปกินน้ำจนกว่าแบบ ให้มันปวดเยี่ยวอะไรประมาณนี้ นะครับผมนะ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณว่ากินน้ำให้มัน ปวดเยี่ยวนะครับ กว่าจะกินไปได้หมดขวดก็เยอะหน่อยนะครับ ก็กินเบียร์แค่นั้น มันก็จะ reset เลย มันก็จะกลายเป็นสีแดงทันทีเลยนะครับ แล้วก็อาบน้ำได้เลย ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีแบบว่าเราโดนโดนตัวพ่นพิษนะครับ โดนตัวพ่นพิษทำให้ตัวเราสกปรกมา แต่ว่ามันเป็นสีเหลือง มันไม่เป็นสีแดงนะครับ เราก็แบบต้อง reset นะนะ บางครั้งก็กดเข้าไปอาบได้เลย ไม่ต้องไป reset ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาแก้ bug มาหรือยังนะครับ ต่อไปเลยก็คือ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เบียร์นะครับ ส่วนที่สองก็คือว่าเบียร์เนี่ย ถ้าเรากินน้ำไปแล้วประมาณนี้ เราไม่รู้ว่า มันจะปวดเยี่ยวตอนไหนตัวส่วนมากมันไม่ปวดนะครับ มันไม่ปวดถือว่าตัวละครของเรานั้นทนทานมากนะครับ แต่ว่าถ้าไปกินเบียร์เอาเป็นว่ากินเบียร์แล้วแล้วกันกินเบียร์ เอาเป็นว่ากินน้ำก่อนแล้วก็จะมากินขวดนี้นะครับ ขวดนี้ทำให้อุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ ความหนาวแค่ไหนมันก็จะทำให้เราอุ่น แล้วก็รอดตายมาได้นะครับ ในสถานที่สำคัญผมคิดว่าเป็นแค่อยู่อยู่ที่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมขอคิดก่อน สถานที่เสียดตายผมว่ามีอยู่สองสถานที่ที่จะเสียดตายนะครับ ก็จะมีบังบังเกอร์บีนะครับ บังเกอร์บีชั้นสุดท้ายนะครับ ที่คุณจะสู้กับรังไหมพวกนั้นนะครับรังพวกพยาธิพวกนั้น เอ่อมันใช้ได้กี่ครั้งนะครับหรือ แล้วมันจะปวดเยี่ยวตอนไหนก็ ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันจะปวดเยี่ยวตอนไหนเราก็ต้องใช้เบียร์ก่อน เบียร์แล้วก็เยี่ยว ก่อนนะ เพื่อ reset เพื่อ reset เราก็ต้องใช้เบียร์ก่อน แล้วทีนี้ อ้าวแล้วมันใช้ได้กี่ขวดล่ะ ก็คือครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร ครั้งที่สอง ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน ครั้งที่สามครั้งที่สามไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่างครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ปวดเยี่ยวทันทีซวยเลยนะครับ อะไรประมาณนี้ ครั้งที่สี่ก็คือปวดเยี่ยวก็คือซวยเลย คือใช้ได้สามครั้งนะครับใช้ได้สามครั้งโหใช้ได้สามครั้งก็ถือว่า ช่วยเราได้มากเลยนะ ถือว่าช่วยเราได้มากนับไปเลยนะครับสามครั้งประมาณนี้แต่ถ้าเรากินแบบนี้นะครับกินแบบนี้ อ่าสามครั้งนะครับจำได้นะครับสามครั้งแล้วก็เรากินน้ำมาด้วยเราไม่รู้ว่ากินไปกินน้ำไปกินขวดกี่ขวดนะครับ แล้วก็กินเข้าไปหนึ่ง สมมุติว่าเรากินน้ำไปสามขวดอ่ะ เราก็กิน ขวดแอลกอฮอล์นี่ไปนะครับเราคิดว่าเป็นสามขวดใช่ไหม อ่ะ ความจริงแล้วไม่ใช่เรากินได้แค่สองขวดนะครับเพราะว่าเรากินน้ำไป เราไม่รู้ว่ามันจะแบบมันจะปวดตอนไหนอ่ะ แล้วก็กินเบียร์ไปก่อนนะครับแล้วค่อยกินตัวนี้ ถ้าเราไม่ใช้แบบยาวๆนะถ้าเดินไปแล้วรู้สึกว่าเดินไปบูเฟอย่างนี้นะครับเดินไปแบบนี้ แล้วรู้สึกว่าหนาวนะครับ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันหนาวเว้ยแล้วก็ ขวดเดียวขวดเดียวไม่เป็นอะไรนะแต่ว่าถ้าเรารัวแบบสองขวดสามขวดนี่คุณต้องเช็คแล้วล่ะ ว่าจะปวดเยี่ยวตอนไหนนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้ามันมีกลิ่นตัวนี่มันก็แบบน่ารำคาญอยู่นะ น่ารำคาญอยู่นะครับผม แต่การที่เราจะมีกลิ่นตัวได้นั้น เราต้องกินเราต้องกินหรือว่า reset ไปกี่ครั้งเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับว่าเราจะ reset ไปกี่ครั้ง ถึงจะมีกลิ่นตัวได้นะครับ reset ก่อน โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าเบียร์แล้วก็เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่า เท่าไหร่กันเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับอ่ะ มันคือเท่าไหร่ก็คือ ชั้นแรกเรากินได้เลยนะครับเรากินได้เลยเราได้กินได้เลย ทุกคนผู้เล่นผู้เล่นส่วนมากก็จะกินได้สองขวดนะครับกินได้สองขวดสูงสุดก็จะเป็นหนึ่งขวดสองขวดสูงสุดนะสามขวดนี่ก็คือต้องโชคดีแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้ไปกด reset นะครับถ้า reset ก็ได้สามขวดทันทีนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะผมก็จะกด reset ไปตามปกตินะครับ reset ปกติเลย ก็คือตัวนี้สะอาดแล้วก็ reset ไปปกตินะครับ หนึ่งสอง สามนะครับ อ่าครั้งที่สามครั้งที่สี่เราเลือกได้นะครับว่าจะกดตัวไหนตัวไหนก็ได้นะครับกดเบียร์ก็ได้หรือว่ากด ที่แบบเหล้าก็ได้อ่ะมันก็จะปวดเยี่ยวนะครับ อ่าแล้ว reset แล้วแล้วก็หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปวดเยี่ยวอีกนะครับปวดเยี่ยวอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ได้สิบสองขวด ได้สิบสองขวด ก่อนที่มันจะเกิดกลิ่นตัวนะครับ ได้สิบสองขวด ก็คือแปดขวดนั่นเองนะครับ ถ้าแบบแบบ safe safe หรือว่าปลอดภัยเนี่ยได้หกขวดนะครับ ได้หกขวด แบบที่แบบกินแล้วไม่ไม่แบบ ไม่รู้สึกว่าปวดเยี่ยวกลางคัน หรือว่าอะไรเนี่ยกินได้หกขวดนะ ไม่เปิดปวดเยี่ยวกลางคัน ไม่ไม่มีกลิ่นตัว ก็หกขวดนะครับ ก็คือเหล้าเนี่ยกินหกขวดเท่านั้นนะ แล้วก็มันก็มีข้อดีอย่างตรงที่ว่าเราเราไปใช้แบบ เอาไปใช้ในแบบ ในครัวได้เหมือนกัน คือ ปลาซ่อนเนี่ยเพิ่มความเร็วแค่นั้นเพิ่มความเร็ว อืม ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ซึ่งการกินตัวนี้มันก็จะบอกไว้เลยนะครับว่า มันทำความอุ่นได้ ความอุ่นจากภายในช่วยให้คุณผ่านพ้นความเศร้าไปได้ <laughs> ผ่านความเศร้าไปได้ โอ้ เจ็บจี๊ดเลย เออแทงเข้าไป โอ้ อย่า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 พึ่งลามา อย่าพึ่งลามาเลย อย่าพึ่งเล่นหนังเศร้าเลย ประมาณนี้นะครับ ผมก็ นี่นะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้ว แล้วไอเทมต่อไปที่ผมจะมาแนะนำเลยก็คือ ตัวนี้นะ นี่ สองตัวนี้นะครับ อ่ะจริงๆผมน่าจะใช้ น่าจะบอกตัวนี้ด้วย แต่ว่าตัวนี้ดีกว่านะ โอ้หิวมาก เขาหิวมากเลย ส่วนตัวนี้นั้นเราเรารู้อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่ามันฟื้นฟื้นฟูพลังชีวิตได้นะครับ ไม่ว่าเราจะโดนรังสีที่แบบเจาะเจาะจนทะลุจนกระแบบจะถึงกระดูกแล้วล่ะ มันเจาะทะลุเราเกือบถึงกระดูกแล้วนะครับ แบบในกรณีที่รังสีมันแรงมาก แล้วเราไม่มียาต้านนะครับ เรารู้ทันทีเลยว่า ตายแน่ๆ แล้วก็กดตรงนี้ไปนะครับ รังสีจะหายไปหมดเลยตอนที่เราฟื้นขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเราจะเป็นแบบไหนเราจะหนาวอะไรเนี่ย เราฟื้นขึ้นมาหมดเลย แล้วก็เป็นอมตะชั่วคราว เป็นอมตะสักประมาณ สองสาม วินี่แหละ แล้วก็ มันก็จะหมดแล้ว หมดหน้าที่ของมันมันก็จะไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ ชุดซ่อมแซมนี่ เอ่อมันชุดซ่อมแซมนี่มันไม่รู้ว่ามีใครใช้หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือสำหรับผมแล้วก็ใช้ ผมใช้ ผมใช้บ่อยมากนะ คือเป็นเป็นไอเทมที่แบบ อ่ะต้องเข้าใจว่าอ่ะเดี๋ยวผมมาตรงนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมาตรงนี้ให้ดู เนี่ยมันจะบอกไว้เลยนะครับว่า อยากฆ่าซอมบี้สักหน่อยไหม เจ้าอืดทิมมี่มันอยู่แถวหน้าหน้าผาหินปูนนั่นแหละอ๋อใช่ เจ้าอืดทิมมี่ก็ไม่ได้เรียกเล่นๆนะ มันอืดแล้วมันก็พองตัวระเบิดได้ อย่าเข้าใกล้มันเลยแล้วกันนะ อะไรประมาณนี้นะครับ อืม แล้วเราก็แบบบางคนก็จอดรถนะครับ บางคนก็จอดรถลงไป ลงไปหาเจ้าอ้วนทิมทิมมี่นี่นะครับ บางคนก็ขี่รถ ขี่รถเนี่ย ถ้าเราไม่ชินไม่ชินจริง ๆ เราจะชนไปมั่วเลยนะ เราจะชนไปมั่วเลยนะครับ อันนี้ก็แบบตอบโจทย์นะ แบบใครที่ขับรถแบบค่อนข้างชินแล้วนะครับขับ ผมก็ขับรถแบบมอเตอร์ไซค์นี่ค่อนข้างชินแล้วนะครับ ไปไหนแบบ ถ้าถ้าไปตามหาพวกซอมบี้แบบนี้นะครับ ผมก็ขี่รถเลย ขี่รถอ้อม map เลย แค่นั้น คือไม่มีอะไรมาก ก็ขี่รถก็อ้อม map แล้วก็ ถ้าถ้าโดนชนไปมากๆ เนี่ย ส่วนมากจะไม่เจอนะครับ ผมจะไม่ชนไปแบบจนรถพังเลยก็ส่วนมากไม่เจอนะครับ ถ้าเป็นตามล่าซอมบี้แบบนี้ แต่ว่าถ้าไปแบบอีเวนต์ต้นโอ๊กเนี่ยก็คือไกลๆเนี่ย ผมก็จะแบบใช้ step การล่อซอมบี้อะไรประมาณนี้ ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าเลือดเลือดมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีแบบถึงหลักร้อยเนี่ย ชนไปไม่กี่ทีมันก็พังแล้วนะครับ ได้ประมาณสักหกเจ็ดตาได้มั้ง แล้วก็หมดเลยนะครับ ก็ชุดซ่อมแซม ฟื้นฟูความเสียหายของมอเตอร์ไซค์น่าจะประมาณห้าสิบหรือร้อยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาล่ะต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือไอเทมชิ้นนี้ เรารู้อยู่แล้วนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า มันฟื้นเลือดได้แล้วก็รักษาสปอร์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันช่วยเราไว้นั่นก็คือในในช่วงที่แบบเราจะเปิดประตู เมื่อเราเล่นล่อนะครับ เราเล่นแบบ step ล่อนะครับ ล่อขังอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็จะมีผู้เล่นส่วนน้อยที่เล่นแบบ step ขังนะครับ step การล่อซอมบี้เนี่ยไปขัง แล้วก็ล่อไปฆ่าในในแบบในเครื่องยิงเลเซอร์ครั้งเดียวเลยนะครับ มันเป็นแบบ step การประหยัดอะไรประมาณนี้ก็จะแบบ อืม มันก็ต้องแบบเราจะเปิดประตูใช่ไหมมันก็จะมีกองสปอร์อยู่ ถ้าเราเลือดเหลือประมาณสักร้อยสิบนี่สวยเลยนะ ถ้าเราไม่มีผลแบบต้านต้านสปอร์อะไรประมาณนี้เราก็จะสวยเลยนะ แล้วก็ซอมบี้มันก็ตามหลังเรามานะครับ มันก็จะตามเราลงมาแบบวูบๆเลย เราก็ต้องใช้ตัวนี้ อ่าผมอาจจะไม่ได้ไปสถานที่จริง ๆ ให้ดูนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อเรากดสปอร์ก็จะหายไป แล้วก็จะเปิดโอกาสให้เราแบบเปิดประตูได้นะครับ สมมุติว่าซอมบี้มันตามผมมาเป็นร้อยตัวเลยขนาดนี้ แต่ว่าผมก็ต้องกดกดอยู่ตรงนี้ กดรีเลย์ประตูเพื่อจะเปิดเนี่ย แล้วก็เราจะเปิดใกล้จะได้แล้ว แต่ว่าสปอร์เนี่ยมันมันกินเลือดเรานะครับ มันกินเลือดเราไป แล้วก็ทำให้เราเจ็บ แล้วเราก็จะเปิดประตูไม่ได้เลยเหมือนกับโดนรังสีหรือว่าโดนพิษโดนอะไรเนี่ยแหละ มันก็จะประมาณนั้นนะครับผม เราก็ต้องแบบ อันนี้ไม่ได้ต้านรังสีนะต้านแค่สปอร์เท่านั้นนะครับ ก็กดไป แล้วก็เปิดเปิดประตูได้นะครับ แล้วก็เปิดประตูแล้วก็ไป ประมาณนี้ อันนี้มันแบบมันต้านผลสปอร์แค่นั้นนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันฟื้นเลือดได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยคือมันฟื้นเลือดได้มากกว่าผ้าพันแผลอีกนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีไอเทมประมาณนี้นะครับ ที่แบบใช้ในเชิงเทคนิคเช็คเทคนิคเลย เดี๋ยว นี่ใครเชิญนายมาเนี่ยฮะ อืม ก็อันนี้ อันนี้น่าจะไม่มีคนใช้เยอะบ่อยนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยสนใจนะครับ ส่วนมากไปในสถานที่จริง ๆ ก็ไม่ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่ามัน <laughs> ไม่รู้ว่าใครจะพกไปด้วยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันมีคนพกพวกสองตัวนี้ไปด้วยในสถานที่อันตรายไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะ หรือว่ามีคนที่มีแบบใช้ใช้เบียร์แล้วก็ใช้แบบตัวนี้นะครับสองตัวนี้ให้มันคุ้มค่าเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เพราะว่ามันมีน้อยจริงๆนะครับ มันแบบเชิงเทคนิคแบบลับมาก เทคนิคลับมาก คือแบบไม่รู้ว่าจะแบบจะใช้ไปทำไมอะนะ ปกติเราก็รอดอยู่แล้วนะครับ ใช้ไปก็น่าจะเป็นตัวถ่วงซะมากกว่านะครับ คลิปนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นการอธิบายไอเทมแบบที่คนไม่ค่อยใช้กันนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย อันนี้ใช้แน่นอนนะครับ ผมรับประกันได้เลยว่าอันนี้ใช้ แล้วก็อันนี้ก็ใช้เหมือนกันสองอันนี้ ไม่ผิดพลาดแน่นอนสองอันนี้ใช้แน่นอนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้สามอันนี้นะครับ เป็นแบบพี่ที่แบบ เขาค่อนข้างที่จะถูกทอดทิ้งอะนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ